เรามาพัฒนาพืชผักริมน้ำที่ให้ข้อตกลงกันเอาไว้ว่า เราจะดูแลรักษาบริเวณริมน้ำที่มีพืชผักหลายชนิด ถ้ากินได้และกินไม่ได้ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน รวมไปถึงสมุนไพรต่างๆอีกด้วย เราจึงร่วมมือร่วมใจช่วยกันออกแรงพัฒนา ได้หญ้าตัดไม้ กวาดใบไม้ เศษหญ้า กิ่งไม้ รวมเป็นกอง เพื่อทำการเผา ถ้าผู้หญิงและผู้ชายร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือ เพื่อที่งานจะได้เดินและเสร็จเร็วไว พืชผักริมน้ำมีความสำคัญมาก เป็นพืชที่หากินได้ง่ายที่สุดในช่วงฤดูเข้ามา ขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ต้องปลูก แค่เราเก็บกินอย่างถูกวิธี ดูแลไม่ทำลาย จะมีให้เราได้กินทุกปี เราอยากให้อยู่ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลาน ไม่อยากให้สูญพันธุ์และหายไป เพราะพืชผักริมน้ำได้เลี้ยงคนมาหลายรุ่นแล้ว ซึ่งมีประโยชน์ตั้งมากมาย เราจึงมองเห็นคุณค่าของพืชผักริมน้ำหลายสิ่งหลายอย่าง การดูแลรักษาคือสิ่งสำคัญ เป็นหน้าที่ของเราทุกคน หากเราปล่อยเฉย ไม่เริ่มต้นดูแลรักษาตั้งแต่วันนี้ วันหนึ่ง อนาคตข้างหน้า จะไม่มีให้เห็นให้เราได้กินอีก